มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Liberator นะครับจำกัดนะเรียกว่าวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของอมตะนะครับต้องบอกเลยว่าคุณอภิวัฒน์นะถือว่าเป็นสายเทคนิคมองว่านะรูปแบบของกราฟมองเป็นการเด้งกลับนะครับให้แนวรับที่ ยี่สิบเอ็ด บาทแนวรับไปที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านของอมตะอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์แนวต้านไปอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท หกสิบ สตางค์นะครับวันนี้ราคาหุ้นของอมตะปิดที่ ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดแปดเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน แซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ ไอ วี แอล นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า มีลุ้นกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ สามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์แนวรับไปที่ สามสิบ บาท สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์แนวต้านไปที่ สามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ไอ วี แอล ปิดที่ สามสิบสาม บาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับที่เป็น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซต์ ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่เป็นตัวของ ไอ จี TikTok Telegram นะครับเราฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม